ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติมีมติเห็นชอบประกาศใช้ร่างพระราชบัญญัติ 3 ฉบับ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 2 ตุลาคม 2557 ได้มีการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติครั้งที่ 13/2557 มีวาระการประชุมเรื่องเลือกกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมผู้ทรงคุณวุฒิตั้งคณะกรรมาธิการสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติ ความประพฤติ และพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคล ผู้ได้รับการเสนอชื่อ ให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจการแผ่นดิน และพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ 8 ฉบับสำหรับการพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินั้น ที่ประชุมมีมติวาระที่ 3 เห็นสมควรให้ประกาศใช้ร่างพระราชบัญญัติ 3 ฉบับ ได้แก่ ร่างพระราชบัญญัติถวายความปลอดภัย พ.ศ.ด้วยคะแนนเสียงเห็นด้วย 201 เสียง ไม่เห็นด้วยไม่มี งดออกเสียง 3 เสียง ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ฉบับที่ พ.ศ.ด้วยคะแนนเสียงเห็นด้วย 199 เสียง ไม่เห็นด้วย 2 เสียง งดออกเสียง 4 เสียง และร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากร ฉบับที่ พ.ศ.ซึ่งที่ประชุมได้พิจารณาวาระที่ 1 ซึ่งเป็นการแก้ไขเนื้อหาเพียงมาตราเดียว และได้มีมติในวาระหนึ่งรับหลักการ ไว้พิจารณาด้วยคะแนนเสียงเห็นด้วย 194 เสียง ไม่เห็นด้วย 1 เสียง งดออกเสียง 3 เสียง ซึ่งที่ประชุมได้มีมติตั้งคณะกรรมาธิการเต็มสภา เพื่อพิจารณา 3 วาระโดยได้ลงมติในวาระที่ 3 เห็นสมควรให้ประกาศใช้ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากร ฉบับที่ พ.ศ.เป็นกฎหมาย ด้วยคะแนนเสียงเห็นด้วย 194 เสียง ไม่เห็นด้วย 2 เสียง งดออกเสียง 4 เสียง นอกจากนี้ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติ 5 ฉบับในวาระที่ 1 โดยมีมติรับหลักการร่างพระราชบัญญัติทุกฉบับไว้พิจารณาได้แก่ ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ฉบับที่ พ.ศ.การดำเนินคดีแบบกลุ่ม ด้วยคะแนนเสียงเห็นด้วย 200 เสียง ไม่เห็นด้วยไม่มี งดออกเสียง 3 เสียง ร่างพระราชบัญญัติการค้างาช้าง พ.ศ.ด้วยคะแนนเสียงเห็นด้วย 197 เสียง ไม่เห็นด้วยไม่มี งดออกเสียง 3 เสียงร่างพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า ฉบับที่ พ.ศ.ด้วยคะแนนเสียงเห็นด้วย 196 เสียง ไม่เห็นด้วยไม่มี งดออกเสียง 3 เสียง ไม่ลงคะแนน 1 เสียง ร่างพระราชบัญญัติศุลกากร ฉบับที่ พ.ศ.ว่าด้วยการอนุวัตการตามความตกลงว่าด้วยการอำนวยความสะดวกในการขนส่งข้ามพรมแดน ภายในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงตอนบน The GMS Agreement ด้วยคะแนนเสียงเห็นด้วย 193 เสียง ไม่เห็นด้วย 1 เสียง งดออกเสียง 2 เสียง ร่างพระราชบัญญัติเวนคืนอสังหาริมทรัพย์ เพื่อสร้างทางพิเศษสายเชื่อมระหว่างถนนวงแหวนอุตสาหกรรม กับทางพิเศษสายบางพลีสุขสวัสดิ์ในท้องที่อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ พศ. ด้วยคะแนนเสียงเห็นด้วย 128 เสียง ไม่เห็นด้วย 32 เสียง งดออกเสียง 27 เสียง โดยได้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติแต่ละฉบับจำนวน 15 คน กำหนดแปรญัตติภายใน 7 วัน สภา